สวัสดีค่ะ พบกับช่องเมมินแฟมิลี่วันนี้นะคะเราก็จะพามากินอาหารแสนยำเย็นนะคะที่ที่ง่ายที่สุดนะคะที่ง่ายที่สุดเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนทำนะคะเราเราเป็นเราไปซื้อมานะคะทุกคน <laughs> อืมอันนี้ไก่เราก็ซื้อนะคะ ทุกอย่างที่เราเอามาก็คือซื้อหมดเลย
อันนั้นอะไรคะ
แล้วก็โรตีค่ะโรตี แบ่งคนละครึ่งกับพี่เนาะ
อืมแบ่งกันกินเนาะแบ่งคนละครึ่งกับพี่เมย์ อันนี้อะไรคะแนะนำหน่อย
อันนี้อันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือลูกชิ้นปลาระเบิดค่ะปึ้ง และนี้นะคะก็จะเป็นไส้กรอกแดง ไก่น่องแล้วก็ซอสมะเขือเทศ โรตี
ค่ะกินเลย
มาค่ะ อุ้ย อึ๊บ จิ้มเลยค่ะ อร่อยมาก อยากจะตะโกนอะว่ามันอร่อยค่ะ โอ๊ะตะพา
รสชาติเป็นไงบ้างคะไก่
อร่อยมากเลยค่ะ
ไก่ทอด
ว้าว
กัดทั้งคำเลยค่ะในกัดทั้งคำให้ท่านผู้ชมดูดิคะยกมากัดเลย อืมน่ากิน
อ่ะอ๋อค่ะ
เป็นไรคะร้อนเหรอคะ
อ๋อค่ะ
อ๋อ ร้อน
เขา เขาทอดสดๆจากกระทะเลยค่ะ
อืมก็ทอดใหม่ๆเลยเนาะ ออกมาจากกระทะเลยใช่ไหมคะเจ๊มา
ใช่ค่ะ อืมค่ะน้ำสตรอเบอรี่
กัดทั้งคำเลยค่ะต้องกัดทั้งคำถึงจะได้ อรรถ
นะหนูขอกินที่นะหนูขอกินที่เนื้อนะคะ
รสชาติ โอเค โอเค กัดมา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 
อืม
โอ้
อืม
กินแบบง่ายๆเนาะไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ
ไม่ได้ที่เรากินนี่
วันนี้น้องมันยืนกินเลย
ที่วันนี้ที่เรากินง่ายนะคะเพราะว่าแม่บอกว่าถ้าเราแม่ยอมใจนะคะที่เราไม่ได้ไปงานวัด คือต้องยอมใจด้วยขอขอกินนี่แหละอืม
อืม
อืม อร่อยอ่ะ
หนูตั้งใจจะไปเที่ยวงานวัดใช่ไหม
อืม
ตั้งใจจะไปทำอะไรที่งานวัด
หนูอ่ะ
ตั้งใจจะไปกิน อืมพอไม่ได้ไปงานวัดก็เลยไปตลาดนัดแทน
ไม่เคยไม่เคยไปงานวัดเลยเคยไปแค่ครั้งเดียว เคยไปครั้งเดียวแค่วันลอยกระทง
อืม กระทง กัดเลย อืม ถูกใจไหมคะวันนี้อร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
อืมน้องไม่มีชอบกินไก่เหรอคะ
ชอบมากเลยค่ะ ถ้าไม่ไก่ก็ปลาถ้าไม่ถ้าไม่ปลาก็หมูค่ะ
อืม
หนูชอบแค่สามอย่างนี้
แล้วหนูไม่ชอบกินผักเหรอคะ
ชอบค่ะ ชอบอย่างนึงคือผักคอส
อืมชอบกินผักคอส
กับ กับอันนี้ค่ะผักอะไรล่ะแตงกวา
อืม
อืม มันเป็น มื้อเย็นที่อร่อยที่สุดแล้วค่ะ
อืมกินผักมากนะคะ ฝากฝากเพจหน่อยค่ะ
ฝากเพจนะคะเพจเมมิ้น นะคะก็เพจคุณแม่นิตาค่ะ
ชื่อเพจอะไรคะเอาเอาใหม่พูดชัดๆค่ะ
เพจเมมิ้นแฟมิลี่แล้วก็เพจคุณแม่นิตา
โอเคอย่าลืมกดอะไรคะ
กดไลค์กด subscribe นะคะบ๊ายบายถ้าใครนะคะไม่มีเลยสดนะคะ ไม่มีไม่มี Facebook นะคะก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้ามี Facebook แล้วมันเล่นไม่ได้นะคะก็ไม่เป็นไรนะคะไปดูที่ YouTube ได้นะคะเพราะว่าก็พิมพ์ไปว่า search หาว่าเมมินแฟมิลี่นะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ